คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวยหรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
คุณว่าคลิปผีเกม คุณว่าเกมผีเกมนี้มันจะทำให้ผมกลัวเหรอผมนี่นะ คนอย่างผมนี่เนี่ยอกสามศอกนี่ <laughs> กลัวที่ไหนอะเกมอะพูดผิดอีก กลัวที่ไหนอะผีอะต่อให้10ผีนะ ตอนนี้เราอยู่ใน โอ้ โอ้โห ไมโครเวฟโอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้โหนกกันน่ะ อ๋อ ตอนนี้อ๋อเรามีฟิวส์แสดงว่าเราจะต้องเอาฟิวไปต่อตรงนี้น่าจะมีกล่องหรือเปล่าวะ เออว่ะ จำได้แล้วมันมีกล่องเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า กล่องเซิร์ฟเวอร์อยู่ข้างล่างอ่ะทุกคนไหนวะ เราต้องหากล่องเซิร์ฟ เราต้องหากล่องเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยว รู้สึกว่า ล้างแผลก่อนดีกว่า เอากล่องเซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงไหนวะทุกคนจำไม่ได้วะเซิร์ฟเวอร์กล่องเซิร์ฟเวอร์ เราจะไป กดเซิร์ฟว้าว
It's okay. It's okay. It's me.
อีกแล้วเหรอตกใจทำไมวะ เอาลืมปืนกูลืมปืน กูลืมปืน พึ่งไฟเยอร์อย่าพึ่งไฟเยอร์ มันมาแล้ว เออกูรู้แล้ว มาไงเนี่ยวะ โหมึงทะลุมาอย่างนี้เลยเหรอ ไป เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะหัวทุกเม็ดนะหัวทุกเม็ดนะ มาทางไหนวะ อ๋อ ดีละ ได้โอกาสวิ่งละ หากระสุนก่อน เดี๋ยวละ อุ้ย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  มันเข้าประตูไม่ได้เพราะว่ามันต้องผ่าเว้ย แล้วจ่อปืนไว้รอเลย ผีติดบั๊กเหรอ อ๋อ ย้อนแรงเอาตายแล้ว ตายซะ ตายยัง น่าจะตายแล้วนั่น ตายแล้วไอ้เหี้ย ไปละ ต้องมาเล่นนั่งเล่นเนื้อเรื่องซ้ำเนี่ย บ้าบอ
Welcome to the family, son.
โดนไอ้แก่ต่อยอีกแล้ว เราก็จะมาสำรวจบ้านกันนะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้าง ในตู้เย็นมันก็น่าจะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นครัวที่แบบว่าโอ้โหแมงเสียว <laughs> ปีเตอร์วะนะอุ้ยใบซาเอาละกูมีใบซาแล้วกูไม่กลัวอะไรแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย หลบก่อนหลบก่อนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกูปะ มันเห็นว่ะ ชิบหายละ อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว มันไปไหนแล้ววะ อุ้ยจะเอ๋เลยเฮียมาเร็ว เอาไม่ได้ต้องหากุญแจว่ะ รูปใครช่างแม่ง แล้วอะไรวะเนี่ยกรอบรูปของใครสักคน กุญแจ กูได้กุญแจแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา ไม่ได้ ชิบหายละแล้วมันคือกุญแจอะไรวะ มันคือกุญแจอะไรวะอ๋อห้องอันนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่วะ อุ้ยเหี้ย
Thought you'd just slip out before dinner was done?
แม่งเอ้ย เออนั่นตายบ่ ไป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  โอ้ย
Go anywhere.
ไม่ได้แดกหรอกไปแล้ว อุ้ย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  ไม่เอ้ยมันทางตันมึงจะมาทำไมแล้วไป เห็นละมันน่าจะเป็นกุญแจกล่องแน่นอนเลยทุกคน ชิบหายละ เอาเฮ้ย ใบซาใช้อะไรได้บ้าง อ๋อ ยา สมุนไพรมันดีอย่างนี้นี่เอง มันมีเหรียญตรงนี้ด้วยทุกคน ไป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 โทรศัพท์เข้าวะ
You did good, Ethan.
Zoe, right? What the fuck are they?
Shut up and listen if you want to stay alive. And that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
อะไรวะ เอ้า เปิดได้เฉย เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน มาแล้ว กูลงปุ๊บมันมาปั๊บเลย ว่าต้องได้วนสักประมาณ10 รอบ นั่นไง
Hey, over here.
ใครวะ
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up.
อ๋อเจ้าหน้าที่เหรอ
Now, sir, do you live here? I mean, is this...
What? Me? No. No.
No no no
All right.
ฉันไม่ใช่ โจรมีคนแจ้งมาว่า
You're about to meet some person.
You don't understand.
ที่นี่มีโจรเอ้ยช่วยฉันด้วยแฟนฉันอยู่ในนี้ใจเย็นๆนะ
Calm down.
คุณ
You're not listening. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
แฟน ผมโดนลักพาตัว มา เร็ว
<laughs> Well, all right. Let me tell you this.
เดี๋ยวใจเย็น
You don't exactly seem like you're people.
ๆเราคุยกันได้ด่าผมจะจับคุณก่อนนะ
Are you kidding me?
I feel like that an outsider like yourself
ผมต้องตรวจ สอบว่า บ้าน นี้คุณไม่ได้มาปล้นจริงๆเข้าใจไหม
may...
I'll tell you whatever you want.
ผมไม่ได้มาปล้น จริงๆฮะ
All right. That's more like it.
แล้ว
Now,
นายมาทำไม
in the garage. We'll talk later.
ฉันไม่เชื่อนาย หรอก
Hey, wait.
เอ้า
You gotta give me your gun.
คุณตำรวจไม่เชื่อผมเหรอ
You must have lost your mind.
อ๋อฉันไม่ใช่ตำรวจฉันเป็นแค่ยามน่ะเฮ้าชิบหายแล้วเฮ้ย
Look. Right.
ตอนไหนว่าอะไรฉันจะฟ้องเจ้านาย
Yep.
แกแกเด็ไม่ทำงาน
Do you want knife?
เอา
A fucking pocket knife?
ฉันให้นาย พกไว้
Speak. Sorry, you're gonna kill.
ฉันเชื่อนายไหม
Go.
ว่าแกไม่ได้เป็นโจร
Garage. Now.
What am I gonna do with a knife?
Thank you บักมืด <laughs> นี่ไง ฉลาด หลักแหลม เปิดสิ อุ้ย
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job.
คุณต้องช่วยผม นะ
You do your job and tell me.
กูจะช่วยมึง แต่กูเป็นแค่รป
Answer my question.
ภ.
You're not gonna believe me if I told you.
น่ะ
Try.
คุณต้องช่วยผม
Hey, put that door back. Put that door back up.
Wait!
What are you doing?
Wait!
โอ้โห เป็นไงล่ะรปภ.ตายห่า เอาไม่ได้ด้วย
Fuck it! I'm gonna kill every one of you.
อุ้ย มันอมตะว่ะ สายพันธุ์เดียวกันกับเฮียกูหรือเปล่าเนี่ย สายพันธุ์เดียวกัน อู้สายพันธุ์เดียวกันด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะวิ่งเร็วเกินไปละ
I just come right on back.
อุ้ยโอ้โหเจาะไม่เข้าว้าว มันมาแล้ว มันวิ่งไปได้วะ อุ้ยอุ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไม่ได้วะไว้มาเร็ว
Gut you like a fish.
อุ้ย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  ตลกตลก ตลกอุ้ย ว้าววะ แล้วมึงจะเข้าไปทำไม อุ้ย อุ้ย ชิบหายละจะสับกูไหมดิ จะสับ กูจะตายไม่ได้กูจะตายไม่ได้วิ่งดิ อุ้ยอุ้ย มันมีแค่แฟ้ม มึงจะให้กูอะไรเนี่ยไม่มี มีดมีดมีด อุ้ยวิ่งมาหามัน วิ่งก่อนวิ่งก่อน อุ้ยอุ้ยโดนจับ โอ้ย อุ้ยโดนหักแขนว่ะ เออตายได้เหี้ย มา
I got the gift running all through me.
โนพอมอุ้ย ไม่โดน แล้วต้องไปไหนวะเนี่ยรปภก็ตายเลยเนี่ยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมียามียามียา ในล็อกเกอร์ล็อกเก็ตมียา โอ้โห อุ้ย หัวเราะหาพ่อ โดนใส่เขาอุ้ย เอ้าจะวิ่ง อย่าหยุดอย่าหยุด
You can't take on an old man?
อุ้ย หยิบมีดจ้วงแม่งก็ไม่ได้ เอาละ ตั้งสติตั้งสติ หาอุ้ยเอาละ กูได้ละ
It's just you and me now, Ethan.
ต้องให้มันติดสโลว์ก่อนทุกคน อุ้ย อุ้ยมันพังรถว่ะ ทำอะไร
Better start running, boy.
อุ้ยมันจะชนกูเออ ไม่พ่อมึงอะ โอ้โห
จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉัน